สวัสดีค่ะ นารีสารพัดเรื่องเล่าค่ะ มาวันนี้เราจะมาพูดกันถึงลัคนาราศีสิงห์หน่อยเนาะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบเจ็ด กันยา และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหา เอ่อ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีสิงห์ ราศีสิงห์วันเกิดไทยวันเกิดตะวันตกตามนี้คุณเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ เราจะมาพูดถึงราหูย้าย รอบนี้วันที่ สิบเจ็ด เนาะ วันนี้ที่ สิบเจ็ด ราหูย้ายแล้วใช่ไหม เข้าสู่ราศีมีนย้ายออกจากเรือนสุภะเข้าสู่เรือนมรณะ ตรงกับจันทคาตและสุริยคาตเดือนเดียวกันพอดีเลย เขาเรียกว่าเดือนแห่งการ การอะไรดี การล้างเบ็ดเสร็จนะ พูดง่ายๆ ถ้าเป็น ถ้าเป็นวิกฤตโลกก็เดือนแห่งการปะทุของสงครามศาสนา สงครามศาสนานำไปสู่สงครามโลก ในชีวิตคนก็เป็นเดือนแห่งการทำลายล้างเบ็ดเสร็จเพื่อที่จะกระตุ้นสิ่งใหม่ๆ สร้างสิ่งใหม่ๆนะคะ เอาง่ายๆคนลัคนาราศีสิงห์นะ จากนี้ไปตั้งแต่ราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาไปอีก สิบแปด เดือนเนี่ย มาดูว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณสังเกตชีวิตตัวคุณเองนะ ที่ผ่านมาเนี่ย อ่า มันจะชีวิตรู้สึกเหมือนอึมครึมเนาะ เหมือนมันแบบ ครึ่งๆกลางๆอ่ะ เหมือนกับปลาที่มันจะ ไม่พ้นน้ำอ่ะ มันพะงับพะงับพะงับอยู่ตรง อยู่ตรงปริ่มปริ่มน้ำพอดีอ่ะเพื่อที่จะวิ่งหาอากาศหายใจ ว่ายหาอากาศหายใจ ขออากาศหายใจแบบจะตายก็ไม่ตาย จะรอดก็ไม่รอด ชีวิตที่ผ่านมาของคุณจะเป็นอย่างนี้ ความรักก็แบบครึ่งครึ่งกลางๆ จะรักก็ไม่รัก จะเลิกก็ไม่เลิก จะจบก็ไม่จบ สร้างความทุกข์ระทมขมขื่นให้ตลอดเวลา ถ้าคุณสังเกตตัวเองนะ ความรักก็มันไม่เคยสุขสมหวังเลย เจอเจอใครไอ้ที่มันไม่ดีเนี่ย มันเหมือนเจอเจอแต่คู่กรรมคู่ระทมขมขื่นน่ะ โดยเฉพาะรอบนี้นะเด่นมากในเรื่องของความรัก ที่คุณผ่านมาเนี่ยคุณจะเจอเจอแต่รักสามเศร้า รักที่เอาเปรียบ รักที่โกงกิน รักทะเลาะวิวาท รักที่รอคอย รอคอยจนแบบจะสิ้นหวังอยู่แล้ว รักที่มันไม่มีความชัดเจนน่ะ รักที่มันแบบ จะไปต่อก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้ ไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี เขาเรียกว่าเดินหน้าก็ไม่ดี ถอยหลังก็ไม่ได้ บางคู่ทะเลาะกันแทบตาย ด่ากันตลอด สร้างความทุกข์ใจให้ตลอดมาเป็นสิบสิบปี แต่มันก็เลิกจากกันไม่ได้ใช่ปะ เออ ด้วยอิทธิพลของราหูที่มันกดทับคุณมานาน การงานการเงินอีก โอ้โห ยิ่งการเงินนะ มันหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนอยู่นั่นแหละ ถูกลอตเตอรี่ โอ้โห สองตัวสักรอบหนึ่ง สามตัวสักรอบหนึ่ง ถูกมาสี่พัน รายจ่ายรออยู่ห้าพันอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบเข้ามาปุ๊บออกปั๊บ เข้ามาปุ๊บออกปั๊บเงินเนี่ยไม่ว่าจะค้าขายจะทำอะไร คุณก็จะเจอเจอแต่อุปสรรค ทำการเกษตรแล้ว เดี๋ยวก็จะแมลง เดี๋ยวก็เจอปุ๋ยแพง เดี๋ยวก็เจอค่าแรงงานแพง เดี๋ยวก็เจออะไรก็ไม่รู้ ทำงานมันลูกจ้างรับจ้างเหรอ เดี๋ยวคนนั้นก็เกลียด คนนี้ก็ชัง คนนั้นก็ อะไร ใส่ความเดี๋ยวหัวหน้าก็กลั่นแกล้งหัวหน้าก็เอาเปรียบ มันเป็นอะไรที่ชีวิต ไปทางไหนก็ดูจะเจอแต่งานกดขี่ถูกกดขี่ข่มเหงเนี่ยเออโดยเฉพาะใครที่พื้นดวงชะตาถ้าไม่ดีอยู่แล้วแล้วไปเจอราหูกดทับนี่นะมันเป็นอะไรที่หนักหน่วงเขาอีกไม่ว่าคุณจะแสดงผลงานแสดงอะไรออกไปนะไอ้คนที่สูงสักกว่าคุณหรือเจ้านายคุณเขาก็จะเห็นคุณว่า มันไส้อ่ะหน้ามันไส้อ่ะไม่ไม่ได้ชื่นชมในความสามารถของคุณนะแต่รู้สึกว่า หน้ามันไส้มันเก่งเกินเออเดี๋ยวมันจะมาเพิ่มภาระงานให้กับองค์กรเราเพราะมันเก่งเกินไปเดี๋ยวมันจะมาเอ่อจะมาทำให้แบบคนแก่ๆเนี่ยต้องมีงานเพิ่มขึ้นเดี๋ยวมันจะมาเลื่อยขาเก้าอี้เราเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าทำคุณได้โทษมาตลอดนะคะไม่ว่าคุณจะไปแสดงสปิริตวิสัยทัศน์อะไรตรงไหนก็ตามแทนที่มันจะเกิดผลเกิดดอกงอกงามไม่ มันก็เป็นยาพิษเข้าหาตัวคุณเองอ่ะมีแต่คนหมั่นไส้อิจฉาริษยาใส่ความเพื่อนฝูงก็หมั่นไส้แบบไอ้นี่มันแบบ แม้แต่คุณไม่ ไม่ไม่สมาคมกับใครนะ ยิ่งแล้วใหญ่เลยบางคนเป็นคนประเภทแบบเก็บกดอ่ะมีโลกส่วนตัวสูงอ่ะ ไม่เอาเพื่อนไม่เอาฝูงไม่เอาใครเนี่ยหนักกว่าเดิมอีกนะอ่า ราหูที่ผ่านมามันกดทับคุณให้คุณเหมือนกับโดดเดี่ยวอ้างว้างอ่ะ เอ่อเวลา คุณอยู่คนเดียวเขาก็จะหมั่นไส้คุณว่าหยิ่งทรนงไม่เอาพรรคพวกไม่เอาเพื่อนฝูงไม่เอาใครอ่าเวลาใส่ความคุณก็จะมีคนกลุ่มใหญ่นะพร้อมที่จะโจมตีคุณ เออฮะอันนี้ค่ะอิทธิพลของดาวราหูการงานนะทำที่ไหนก็อึดอัดมีแต่คนเอารัดเอาเปรียบเนาะ ความรักก็รักไม่ดี พ่อแม่พี่น้องญาติ ก็เอารัดเอาเปรียบปะ มีแต่แบบว่าโอ้โห เงินทองน่ะคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวหาแทบตายไม่เคยได้ใช้เลย มีแต่คน ต้องการใช้แล้วมาเอาที่เราด้วยเวลาที่คุณลำบากเนี่ยฝันไปเถอะที่คุณจะไป จะไปพึ่งพาใครได้ นอกจากคุณพึ่งพาเขาไปได้นะคุณยังโดนเขาด่ากลับอีก ต่อให้คุณจนเออต่อให้คุณแบบจนแสนจนขนาดไหนเขาก็มองว่าคุณมีอันจะกินนะเออเขาไม่มองว่าคุณจนแล้วสองสงสารคุณนะเออแล้วให้คุณถ้าคุณให้เขาน้อยเกินไป วันหนึ่งให้เขาไปร้อยหนึ่งอีกวันหนึ่งให้เขาห้าสิบเขาก็ด่าคุณละ วันก่อนให้ร้อยหนึ่งทำไมนี่ให้ห้าสิบหรือให้ไม่เท่ากันคุณก็โดนด่าอีกเขาไม่ได้มองว่าโอ๊ยคุณใจดีมีน้ำใจช่วยเหลือเขาไม่นะ นะอิทธิพลของราหูที่กดทับราศีสิงห์ หลายสิบปีที่ผ่านมาบางคนที่แทบจะโงหัวไม่ขึ้นเลยใช่ไหมแต่แต่อ่าราหูย้ายรอบนี้จากเรือนสุภะเข้าสู่เรือนมรณะ เหมือนมันจะดีนะแม่หมอก็ว่าดี แต่ว่าก่อนที่จะดีอ่ะมันจะถีบส่งคุณแรงมากเลยด้วยมันเข้าสู่เรือนมรณะมรณะคือการทำลายล้างให้เบ็ดเสร็จทำลายสิ่งชั่วร้ายที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ใช่มันจะโดนทำลายล้างแบบเบ็ดเสร็จไปเลยก่อนที่มันจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาเช่นคู่ครอง ถ้าคู่คนนี้ สามสี่สามห้าน่ะแบบ ไปรอดไม่รอดกึ่งกลางอยู่อย่างนั้นน่ะ ถ้าคู่ไม่ใช่คู่ของคุณ อิทธิพลของราราหูที่มันย้ายเข้าเรือนมรณะเขาจะถีบคู่ที่ไม่ใช่ของคุณออกกระเด็นออกไปเลยนะ จำไว้ว่า หลังจากราหูย้ายอะไรที่มันไม่ใช่ของคุณมันจะกระเด็นออกไป อะไรที่มันเป็นความลับมันจะถูกเปิดเผย อะไรที่มันไม่จริงใจที่มันใส่ร้ายใส่ความคุณอ่ะมันจะถูกเปิดเผยออกหมดพูดง่ายๆอะไรที่มัน ที่มันไม่ดีกับคุณอ่ะมันจะถูกทำลายออกมาให้ให้กระจ่างชัดให้เห็นชัด คนคนเนี้ยคุณดูไม่ออกหรอกว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีพอราหูถีบส่งมาที่ดาวมรณะแค่นั้นแหละค่ะไอ้ความชั่วในใจเขามันจะปรากฏให้คุณเห็นหมดเลยนะคะแล้วคุณก็จะตัดสินใจได้ทันทีว่าคุณควรจะไปจากคนคนนี้ไปจากสภาพตรงนี้ไปจากพื้นที่ตรงนี้ได้แล้วเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเรียกว่ามันเป็นการจุด จุด จุดประกายชีวิตคุณโดยที่ให้คุณเห็นถึงสิ่งที่มันไม่ดีนะคะก่อนหน้านั้นราหูบังคุณมันก็เหมือนเมฆหมอกดำๆอ่ะเหมือนพระจันทร์ที่มันโดนเมฆดำ มาบังบังตาบังใจบังจิตเขาบอกว่าเฮ้ยคนคนนี้มันไม่ได้รักคุณจริงนะคุณก็ไม่เชื่อเขายังคงรักฉันอยู่แหละยังคงดีกับฉันอยู่คนคนนี้เขาคิดจะมาโกงคุณนะไม่หรอกเขาก็ยังดีกับฉันอยู่เขาก็ยังโอเคกับฉันอยู่คือมันเหมือนกับ บังตาบังใจคุณน่ะ แต่พอราหูมันเคลื่อนเข้าสู่มรณะนะคุณจะตาคุณจะสว่างใสกิ๊กปิ้งสติปัญญามาพร้อมคุณจะเห็นเลยไอ้คนคนนี้มันทำชั่วกับคุณมันไม่ได้รักคุณจริงๆมันมาเอาเปรียบคุณมันมาโกงคุณมันใส่ร้ายใส่ความคุณมันจะ ปรากฏทุกอย่างให้คุณเห็นแล้วมันก็จะถูกดีดออกจากตัวคุณไปนะคะพูดง่ายๆคือล้างคราบสกปรกโปรกเนี่ยออกจากตัวคุณไปทั้งหมดนะคะอะไรที่มันเป็นสิ่งดำๆเชื้อโรคสิ่งไม่ดีที่มันเกาะกลุ่มคุณอ่ะมันจะกระเด็นออกไปหมดแต่เวลาที่มันกระเด็นอ่ะมันทำให้คุณบาดเจ็บได้ไง คุณคิดดูว่าอะไรที่มันเกาะคุณมานานๆอ่ะแล้วเราไปเอามันออกอ่ะเอาง่ายๆแค่ไฝเม็ดนึงสิวเม็ดนึงที่มันเกาะอยู่บนหน้าคุณแล้วคุณต้องไปยิงเลเซอร์มันออกอ่ะเจ็บปะเจ็บเนอะ <laughs> คุณก็จะต้องมีเจ็บตัวบ้างปวดใจบ้าง แต่เวลาคุณเจ็บปวดปวดเพียงครั้งเดียวไงปวดสุดๆปวดเพียงครั้งเดียวแล้วคุณก็ได้ใบหน้าที่สวยสดงดงามกลับมา เออเริ่มต้นใบหน้าใหม่ชีวิตใหม่หาคู่ใหม่เออได้งานที่ดีใหม่ได้เจ้านายที่ดีใหม่เพื่อนฝูงใหม่การเงินที่คุณเคยติดขัดนะ หลังจากราหูอ่า เข้าสู่เรือนมรณะแล้วเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีออกจากคุณเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภนะได้โชคลาภใหญ่แบบไม่คาดฝันโชคลาภในที่นี้ไม่ได้รวมหมายถึงแค่ว่า เสี่ยงหวยลอตเตอรี่หรือว่าอย่างอื่นนะแต่อาจจะหมายรวมไปถึงว่า คุณอาจจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแล้วมัน บูมขึ้นมาแบบที่คุณไม่คาดคิดหรือเวลาที่คุณทำงานเกี่ยวกับ import export นะโดยเฉพาะ การทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศ อ่า การต่างประเทศ ซื้อของจากประเทศหนึ่งมาขายอีกประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ขายส่งออกไปอีกประเทศหนึ่งได้หมดนะคะ หรือว่าการทำงานบริษัทในรูปของที่เกี่ยวกับคนต่างชาติเยอะๆ อันนี้จะให้คุณกับคุณนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวราหูเนี่ย เวลาที่คุณทำงานเกี่ยวกับโลกโซเชียลนั่นหมายความว่าคุณต้องปรับธุรกิจตัวคุณเองใหม่ เปลี่ยน เปลี่ยนกรอบแนวความคิดใหม่ ล้างตัวเองใหม่นะคะ ทำความสะอาดตัวเองใหม่ แล้วก็ย้ายที่อยู่ใหม่ด้วยนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งโสโครกมันก็อยู่ที่พื้นใช่ปะ คุณก็อย่าไปอยู่ตรงนั้นค่ะ ไอ้ตรงนั้นมันสกปรกอยู่แล้วก็ย้ายตัวเองออกมาค่ะ ย้ายตัวเองออกมาอยู่ที่ที่ใหม่ คุณจะไปเจอทุ่งลาเวนเดอร์ คุณจะไปเจอ อ่า ดินแดนศิวิไลนะคะ จากที่คุณอยู่ในขุมนรกป่าเหวมาตลอดน่ะ อืม คุณจะหลุดออกจากตรงนั้น ด้วยอิทธิพลของดาวราหูที่จะถีบคุณออกมาเองนะคะ ดังนั้น อ่า คุณไม่ต้องกังวลนะ ไอ้ช่วงที่ดาวราหูถีบบางคนอาจจะเจ็บป่วยนะ เหมือนแม่หมอเนี่ย แม่หมอก็ป่วยเป็นเดือนเลย บางคนอาจจะถูกลักถูกขโมยน้อย บางคนอาจจะทำของหาย บางคนอาจจะ เอ่อ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรือถึงขั้นหนักหน่อยเนี่ย บางคนอาจจะเจอภัยพิบัติ บางคนอาจจะสูญเสียคนที่รัก บางคนอาจจะถูกโกงเงินอะไรก็แล้วแต่ แต่นั่นล้วนแล้วแต่เป็นอิทธิพลของดาวราหูที่จะถีบส่งคุณไปสู่เรือนใหม่นะคะ ไปสู่ที่ที่มันปลอดภัย ที่ที่มันเจริญรุ่งเรือง ที่ที่มันดี ที่ที่การเงิน การงานผู้คน สภาวะแวดล้อมมันดีกับคุณนะคะ ที่สำคัญคนรักของคุณที่คุณรอคอยมานาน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 แสนนานนะนะ หรือว่าก่อนหน้านั้นน่ะ งองงแง่งแง่ง เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน เดี๋ยวก็ประชดประชันใส่กัน เดี๋ยวก็ บล็อกใส่กัน เดี๋ยวก็อะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยโดยเฉพาะคนรัก เขามีเกณฑ์จะเดินทางมาหาคุณปุบปับนะ คุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงานปุบปับ คู่ครองเก่าๆของคุณอาจจะเป็นเพื่อนเก่า เจ้านายเก่า ลูกน้องเก่ามาสิบยี่สิบปีก่อนก็แล้วแต่อาจจะมีเกณฑ์หวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นรักครั้งใหม่นะคะ เป็นรักที่ดี จำไว้นะรอบนี้อะไรที่มันไม่ดีสำหรับคุณน่ะ มันจะถูกสิ่งถีบออกไปดังนั้นคุณไม่ต้องไป เอ้ยร้องหงร้องไห้เสียจงเสียใจนะโอ้ยเขาจากฉันไปแล้ว นั่นน่ะ ดวงดาวเขาคัดสรรสิ่งที่ไม่ดีออกจากคุณ เดี๋ยวเขาจะสรรหาสิ่งที่ดีๆ คนดีๆมาให้คุณเองนะคะ ถ้าเขาถีบกระเด็นออกจากคุณไปให้คุณจุดพลุ จุดพลุฉลองชัยให้กับตัวเองนะคะ โอ้เย่คู่กรรมหลุดออกไปแล้ว สิ่งชั่วร้าย สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันเกาะกุมฉันตลอดมันหลุดออกไปแล้ว เห็บหมัดที่มันเกาะติดฉันตลอดมันหลุดออกไปแล้ว มันถูกกำจัดทิ้งแล้ว ฉันจะได้เจอเจอชีวิตใหม่อืม ได้เจอเจอเจ้านายที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี เจอเจอโชคลาภ คุณมีเกณฑ์จะได้บ้าน จะได้รถด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไปอยู่ในที่ที่แบบว่าไม่ใช่ชุมชนแออัดนะคะ ไปในที่ที่ปลอดโปร่ง ธรรมชาติ สดสวย งดงามนะแล้วคุณก็จะปลอดภัยจากพวกเชื้อร้ายด้วยนะ เห็นไหม เพราะว่าคุณโดนราหูบดบัง บดบังชีวิตคุณอะมานานนานนานหลายสิบปีแล้วอะณเวลาเนี้ยราหูมันถีบออกเองค่ะเหมือนกับมันเอาสิ่งโสโครกสิ่งเงามืดออกจากตัวคุณเองเลยโดยที่คุณไม่ต้องไปพยายามปัดเองแล้วเพราะคุณปัดออกไปมันก็ไม่ออกเออแต่ราหูเนี่ยมันปัดออกให้คุณเองปัดแบบยกทีมอะเหมือนคนเหมือนคนเอาไดไดเป่าได ไดโว่เหรอมาเป่าให้คุณอะฟูทีเดียวนะคะ คุณก็อาจจะมีอิทธิพลจากลมพัดสะท้อนกลับหาคุณบ้างแต่สิ่งโสโครกสิ่งไม่ดีมันจะออกจากชีวิตคุณหมดไงดังนั้น อ่าราหูย้ายรอบนี้อย่าเกรงกลัว อย่ารู้สึกท้อแท้อย่ารู้สึกเศร้าใจอย่ารู้สึกหนักหน่วงกับสิ่งที่คุณกำลังเจอเจออยู่เพราะมันเป็นแรงแรงถีบส่งนะคะแต่หลังจากถีบส่งไปแล้วเนี่ยชีวิตคุณจะเจอเจอแต่สิ่งที่สุขสมหวังความร่ำรวยความมั่งคั่งเจอคู่ร่ำรวยคู่มั่งคั่งคู่เด่นดังด้วยนะคู่สวยคู่หล่อใครที่อยู่ในแวดวงการบันเทิงคุณมีสิทธิ์ไปสู่โกอินเตอร์ได้ใครทำธุรกิจคุณก็มีสิทธิ์ได้จับเงินล้านขายขายอสังหาริมทรัพย์ก็มีเกณฑ์ได้ขาย ร้อยล้านพันล้านได้ธุรกิจของคุณก็อาจจะไปถึงหลักร้อยล้านพันล้านได้บางคนอาจจะเลื่อนยศศักดิ์เลื่อนขั้น ไประดับสูงๆนะอาจจะเป็นถึง พวกราชวงศ์ก็ได้หรือคุณจะได้ติดต่อกับพวกคนราชวงศ์ต่างๆคนสูงศักดิ์ยศศักดิ์สูงส่งอะค่ะนำพาคุณไปในทางที่ดีขึ้นได้นะคะอ่าเรามาเตรียมรับสิ่งเหล่านี้จากนี้ไปอีกสิบแปดเดือนนะคะสิบแปดเดือนจริงๆนี่ปีกว่าใช่ไหมที่คุณจะได้รับมันคุ้มค่านะคุ้มค่ากับการบาดเจ็บสาหัสมาหลายสิบปีนะแม่หมอว่ามันเหมือนเป็นโบนัสในชีวิตของคุณนะโอเคถ้ายังไงเราก็ รอรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหลังราหูย้ายสิบเจ็ดวันนี้เนาะหลังราหูย้ายนะคะไปอีกหนึ่งปีครึ่งนะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ